สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราจะทำเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อ 15 ถึง 23 พระธรรมเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อ 15 ถึง 23 เป็นคำอธิษฐานของอาจารย์เปาโลนะที่มีไปถึงพี่น้องที่เมืองเอเฟซัส นะครับสิ่งที่อาจารย์เปาโลหนุนใจแล้วก็ ขอจากพระเจ้าให้พี่น้องที่นั่นมีเนี่ยมีน้อย2อย่าง นะซึ่งเราจะดูด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับในข้อที่6นะ ข้อที่ 17นะข้อ17กล่าวว่า ในตอนท้ายบอกว่าขอให้ท่านมีจิตใจที่ประกอบด้วยปัญญาและการสำแดงเพื่อท่านจะรู้จักพระองค์ นะสิ่งแรกที่อาจารย์เปาโล ต้องการหรือเป็นคำอธิษฐานที่ ขอจากพระเจ้าเพื่อที่จะให้เกิดขึ้นกับพี่น้องที่เมืองเอเฟซัสนั่นคือให้มี จิตใจที่ประกอบด้วยปัญญา นะจิตใจที่ประกอบด้วยปัญญาและการสำแดง เพื่ออะไรครับเพื่อท่านจะรู้จักกับพระองค์ นะครับเราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าการที่เราจะรู้จักกับพระเจ้า นะการที่เราจะรู้จักกับพระเจ้าการที่เราจะรู้ถึงความล้ำลึกของพระเจ้า ก็ไม่ใช่โดยสติปัญญาที่มาจากตัวเราเอง นะเราสามารถพบความจริงแบบนี้ได้เนี่ยถ้าเราสังเกตดูชีวิตของผู้เชื่อ ในโบสถ์ของเราหรือในสังคมของเราเนี่ยเราจะเห็นว่า หลายครั้งคนที่มีปัญญาหรือคนที่จบการศึกษาสูงๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะสามารถรู้จักกับพระเจ้า ได้อย่างแท้จริง นะเพราะอะไรครับเพราะว่าความเป็นพระเจ้าไม่สามารถที่จะ รู้หรือ หาหนทางโดยความรู้ฝ่ายโลก นะครับการที่เราจะรู้จักกับพระเจ้าหรือการที่คนใดคนหนึ่งจะรู้จักกับพระเจ้ามันเป็นการที่พระเจ้าทรงสำแดง ให้คนนั้นได้รู้จักกับพระเจ้า นะครับอาจารย์เปาโลจึงบอกว่าให้เรามีปัญญานะให้พี่น้องนั้นมีประกอบด้วยปัญญาและการสำแดงเพื่อท่านจะรู้จักกับพระองค์ นะครับเรามีชีวิตที่รู้จักกับพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน เราจะจบปริญญาตรีจบปริญญาโทจบปริญญาเอกก็ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าหรือไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ว่าเราจะรู้จักกับพระเจ้า ตามวุฒิหรือตามการศึกษาที่เรามีแต่ว่าความเป็นจริงก็คือว่าเราจะรู้จักกับพระเจ้าโดยที่พระเจ้าอนุญาต ให้เราสามารถรู้จักกับพระเจ้าได้ โดยการสำแดงของพระองค์โดยผ่านความคิดโดยผ่านจิตใจที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเรา นะนั่นคือเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้จักกับพระเจ้าก็ไม่ใช่เรื่องโดยกำลังของเราเอง นะถ้าพระเจ้าไม่เปิดเผยถ้าพระเจ้าไม่ประทานสติปัญญาถ้าพระเจ้าไม่ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะให้เราเข้าใจถึงความเป็นพระองค์ เราก็ไม่มีทางที่จะสามารถเข้าใจได้ นะอันนั้นประการหนึ่งอีกประการหนึ่งอยู่ในข้อที่18ขอให้ตาใจของท่านสว่างขึ้นเพื่อจะได้รู้ว่าพระองค์ประทานความหวังอะไรแก่ท่านในการทรงเรียกพวกท่านนั้น นะครับสิ่งที่สองก็คือให้เราตาใจของเราสว่างขึ้น นะตาใจของเราสว่างขึ้นเพื่อเราจะรู้ นะเพื่อเราจะรู้ว่าสิ่งไหนที่เป็นการทรงสำแดงของพระเจ้า อาจารย์บอกว่ามีอะไร จะได้รู้ว่าพระองค์ประทานความหวังอะไรแก่ท่านในการทรงเรียกพวกท่านนั้น นะ สิ่งหนึ่งที่พระองค์ทรงเรียกเรานั่นคือแน่นอนที่สุดก็คือชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้กับเรา อันนี้เป็นสิ่งพื้นฐานแต่ว่ามากไปกว่านั้นพระเจ้า ไม่ได้ปรารถนาให้เรามีแต่ชีวิตนิรันดร์เท่านั้น ใช่ไหมครับไม่ได้มีชีวิตนิรันดร์นั้นแต่พระองค์ปรารถนาให้เรารู้ว่า เราต้องทำอะไร นะเพราะอยู่ว่าประทานความหวังอะไรให้แก่ท่านในการทรงเรียกพวกท่านนั้น นะ อีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องหรือที่มีส่วนสำคัญก็คือว่า พระเจ้าจะประทานใจ ตาใจของเราให้สว่างขึ้นให้เรารู้ว่า เราจะต้อง ดำเนินชีวิตอย่างไร การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันส่งผลถึงความหวังที่เรามีด้วย ใช่ไหมครับ ทำไมคริสเตียน ส่วนใหญ่ ไม่กล้าที่จะทำบาป เพราะอะไรครับเพราะว่าเขามีความหวังว่าการที่เขาสามารถดำเนินชีวิตหรือการที่เขาดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องเนี่ยก็จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าอันนั้นมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเขาจะได้รับผล จากสิ่งที่เขาทำ ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ นั่นคือความหวังใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราสังเกตเห็นผู้เชื่อก็จะดำเนินชีวิตแต่ในสิ่งที่ถูกต้อง นะไม่ ดำเนินชีวิตในทางที่ไม่ถูกต้อง นะนั่นคือความหวังที่เรามีเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลจึงบอกว่าให้ขอพระองค์ประทานตาใจของท่านให้ท่านสว่างขึ้น นะให้ท่านสว่างขึ้นเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะรู้ ว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไร โดยมีความหวังที่ตั้งไว้อยู่ นะครับ ถ้าเราไม่มีความหวังถามว่าเราก็ดำเนินชีวิตแบบไหนก็ได้ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่มีความหวังว่าสิ่งที่เราดำเนินชีวิตในโลกนี้มันจะส่งผลถึงชีวิตในโลกหน้า เราจะดำเนินชีวิตอย่างไรก็ได้ เราจะดำเนินชีวิตตามใจของเราเอง ดำเนินชีวิตตามความปรารถนาของเราเราจะไม่สนใจอะไรใครทั้งสิ้นใช่ไหมครับเพราะว่า เราไม่มีความหวังในโลกหน้าแต่ว่าเราขอบคุณพระเจ้าเรามีความหวังเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราก็จะเป็นการดำเนินชีวิตที่ต้องบอกระมัดระวังนะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้ดี นะเราจะ อะไรนะไม่ซี้ซั้วนะไม่ซี้ซั้วทำอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้องที่ไม่ชอบธรรมนะนั่นคือสิ่งที่เป็นความหวังสำหรับเรา เพราะฉะนั้นให้สองอย่างที่อาจารย์เปาโลทูลขอเพื่อพี่น้องที่เมืองเอเฟซัสเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทูลขอเพื่อเราด้วย นะให้เรามีจิตใจที่ประกอบด้วยสติปัญญา แล้วก็มีตาใจ ที่สว่างขึ้น เพื่อจะรู้ว่า เรามีความหวังอะไร และเราจะดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับความหวังที่เรามีได้อย่างไร นะขอพระเจ้าอวยพรครับ